สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาทดสอบบั้งไฟครับบั้งไฟ6 หุลความยาว31เซนครับหาง80เพิ่นสิเอาไปแข่งเราเพิ่นบ่รู้บั้งไฟเพิ่นก็เลยมาลองเบิ่ง สร้างทีมมาลงล่างครับ เรากำลังตำอยู่
แม่นเฟื่อง
ส้นทางกันวะนี่
มาฐานครับ
ได้แล้วครับกำลังฝากน้ำครับ อันนี้มืออัดครับเพิ่นบ่เคยล้างเทื่อดอก
ผ่านไปไปซิโนโคกว่า
เป็นยังไง
สุดยอดครับรับตัว ไอ้โบแมนไอ้ขาลง
ตรงไหนล่ะ
นี่
มี
จะเห็นปะ
อีหลีดาวไฟทอง
หางเหลี่ยมๆมาดำแมบแมบแมบเยอะ
ไฟทองแตก
ฮอดเมฆขาวยัง
หอดเมฆขาวแล้ว
อะไร
นี่เมฆขาวเห็นไหม
แตกอีหลี นี่ไงล่ะ ไฟทองแตก บ่แล้ว
70ผ่านไป 80แล้ว
เด้ไฟ หมุนลงมา หางลง
90ผ่านไป
แตกเนาะธรรมดา
นับเลยนับ
หลังคา
ลงมาไปครับ นี่ครับบังที่สองครับน้องสีทำกันร่อง เป็นบังที่สอง พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ
นับทีมงานหยัง
กล้องบูรพา ไอ้หยอดมันยืดได้อยู่ ระดับใดละ
เชี่ยวมากเหรอไปแล้วครับเชี่ยว ไม่ได้เด้อ สปีดบั้งไฟมันพอดีอยู่ ถ้าเขา หางมันบ่ดีหางมันบิดเนาะ มาตรฐานครับ
ฮะ
เราได้102วีครับบั้งไฟขึ้นบ่ดีดอกดึงจากความ
ไฟเสด็จ
บั้งไฟเสด็จครับ บั้งไฟแห้งกำลังนี่ครับกำลังผสม ฉีดยาทำการอัดท่อซองครับ มาตรฐาน จบคลิปครับไม่มีแล้วนี่ครับ